แม่แม่ส่งไลอันนะคะ
อ๋อยังไม่ได้เซ็น
เป็นชื่อให้แม่แม่นะคะ
แม่ตั้งแถวแน่เดินตามแม่ครับตั้งแถวหน้าประตูได้ไหมครับ ตั้งแถวเลยค่ะไปตั้งแถวรอตรงนู้นเลยไปเลยค่ะเดี๋ยวน้องเดินไปค่ะ
เอาไม้ไว้นะปาพูด
แม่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 ตั้งแถวส่งน้องได้เลยนะคะ แม่แม่ต่อแถวเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเดินที่ธงขาวนะคะ รอส่งตรงนั้นเลยนะคะ
นี่พงขาวด้านโน้นพงขาว
ต้องแนวหนึ่งสองสาม
ชายแล้วนะคะ แม่เดินส่งลูกชาย
สวยอ่ะ
เราถ่ายข้างหลังแทน วิวสวยมาก
ป้า ลืมหรือว่าเวลาได้ก่อนแล้วก็ลืมนึกถึงหลานเลยเนาะโอ้โห โอ้โห
พื้นต่างระดับนะฮะยะ
แฟนรออยู่แล้ว
เราไม่เป็นเราไม่เป็น ลืมอยู่นั่นแหละนี่ ใส่แว่น
ติดสายตา
หาแว่นใหญ่เลยแว่นไปไหนเนี่ย
เอ๊ะใครนั่นน่ะ
ตัวเอง
ใครน่ะ ใครอ่ะระดับ
ขึ้นรถแล้วครับ
เดินทางกลับปลอดภัยนะลูก
แม่ปลอดภัยก่อน
จับแฟนไม่เอาไม่เอาจับแฟน ไม่จับ
ครูเกดยังไม่ได้หยิบของ
ฮายาก็ถือให้ ฮายาไม่แก้ว
เห็นน้ำปลาไปเท่าแถวนั้น นึกว่าบ้านอยู่นั่น สาวเราแตกแล้ว สาวเพชรบุรีร้องให้ฟังเลย สาวสุพรรณก็จะร้องเลย
ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
เปล่า
ไปกับแม่นี่นะไปโชคดีโชคดี
แล้วก็ลงเสื้อยัดมีไหมเกด ที่จะไปวันนั้น ไม่มี เสื้อเปล่า เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
สามครั้งนี่ยายสามครั้งนะ
ระยะอยู่ใกล้ไม่ได้มีช็อตเด็ด มีช็อตเด็ดค่ะ
จนล้น
แต่คน
ไม่ได้
นี่
รัก
รักน้ำไม่ใช่เหรอ
กระเป๋าเราอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวไป
รถแล้วอยู่ในรถหมดแล้ว เดี๋ยวไปกับแม่เขาเลี้ยวไปข้างนู้นนะ
เขาเรียกทางนี้เดี๋ยวครูเกดข้ามแม่จะไปกับ
แอลเนี่ยแหละมานั่งด้วยกัน
เอายามาฝากป้าอย่าลืมกินยา
เดี๋ยวไปส่งพี่บูล
ไม่เขาจะไปเขาจะไม่แล้ว
เอารถเลี้ยวพ้นไหม ไปเลยครับ ดินแดนแห่งความรักนะคะ วันนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ถ้าวันไหนไม่มีแม่มาส่งจะเหงา ต้องมีแม่มาส่งนะ อ่ะคุณขา
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นธรรมเนียมพึงปฏิบัติค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะแม่ต้องบ๊ายบายบ๊ายบาย